สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดครับผมอ่าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมอ่าสองร้อยพร้อมส่งเลยนะพี่นะอ่าเบอร์โทรก็เหมือนเดิมเลยนะพี่นะศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมอ่าส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะพี่นะก็มีมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับผมแล้วแต่ช่วงนะพี่นะสำหรับช่วงเย็นวันเสาร์นี้ก็มีมาแบ่งปันครับผมสองร้อยบาทครับผมทุกรายการครับ ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผมมาเริ่มเป็นเหรียญหลวงพ่อกันรายการที่หนึ่งครับผม นี่ ครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะครับผมนี่ ถ้าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับ นี่ นะครับรายการที่หนึ่งครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรายการที่สองครับผม นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมรายการที่สองครับผมเหรียญนี้ นะครับรายการที่สองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญอ่า หลวงพ่อคล้ายครับผมนี่หลวงพ่อคล้ายรายการที่สามครับผม นะครับ เป็นเหรียญอ่าพ่อท่านคล้ายครับผมรายการที่สามนะครับผมในรายการนี้ นะครับรายการที่สามครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สี่ อันนี้เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวครับผม นี่ครับ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวครับผมนี่ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับผมเหรียญนี้ นี่ครับรายการที่สามครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผมรายการที่สี่ครับผม นี่ครับปีสองห้าสองศูนย์ครับผมนี่ครับ นะครับรายการที่ห้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่หก เป็นรูปรอยไอ้รูป รูปรอยองค์อ่าเนื้อว่านครับผมหลวงปู่ทวดครับผมเนี่ยเป็นรอยองค์เนื้อว่านหลวงปู่ทวดครับผมเนี่ย นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่หกนะครับผม นะครับรายการที่หกครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่เจ็ด นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่เจ็ดครับผมเนี่ย นี่ครับรายการที่เจ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่แปดอันนี้เป็นเหรียญอา หลวงพ่อคูณครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมรายการที่แปดครับผม ปีสองห้า สามแปดครับผมนี่ปีสองห้าสามแปดครับผม พระเจ้าอยู่หัวอาเสด็จ อะไรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับผมเนี่ย นะครับปีสองห้าสามแปดครับผมเนี่ย จะเป็นรายการที่แปดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระ อันนี้น่าจะเป็นหางหมากหรือเปล่าพี่หางหมากหลวงปู่ฤาษีลิงดำครับผมรายการที่เก้าครับผม นะครับรายการที่เก้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบครับผมนี่ อันนี้เป็นสมเด็จ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นของอะไรนะวัดกลางคลองข่อยหรือเปล่านะพี่นะแต่องค์นี้บอกไว้ก่อนนะพี่นะนี่มีตำหนิเลยนะเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย มีตำหนิตามนี้เลยนะครับผมองค์นี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะพี่นะนี่ นี่จะเป็นรายการที่สิบนะครับผมองค์นี้ นะครับ นี่ครับรายการที่สิบครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการที่สิบเอ็ดครับผม นะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นครับผมนี่ ครับ นี่ครับรายการที่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่สิบสองครับผม นะครับ นี่ครับรายการที่สิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่สิบสามครับผม ครับรายการที่สิบสามครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อคูณครับผมเป็นรูปเหมือน อ่าเขาเรียกเป็นรูปเหมือนปั๊มใช่ไหมอ่าหลวงพ่อคูณครับผม นี่วัดบ้านไร่ครับผมเป็นรายการที่สิบสี่ครับผมรายการนี้ครับผมนี่ นี่ครับ นี่ครับมีโค้ดตัวเลขอยู่ใต้ฐานนะพี่นะ นี่ หมายเลขสิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปเหมือนอ่า หลวงพ่อมุ้ยครับผมรายการที่สิบห้าครับผม เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ยครับผมรายการที่สิบห้าครับผมรายการนี้ นี่ครับปุดกิ่งนะพี่นะ กิ่งยังดังอยู่นะครับผมในรายการที่สิบห้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบหกครับผม ครับรายการที่สิบหกครับผมสองร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเจ็ดครับ นี่ครับรายการที่สิบเจ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบแปดครับผม นี่ครับรายการที่สิบแปดครับผมสองร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเก้า นี่ครับรายการที่สิบเก้าครับผมสองร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระหูยานรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระหูยารายการที่ยี่สิบสอง นี่ครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตา อ่า เขาเรียกโรยอะไรนะโรยพลอยหรือโรยอะไรหลวงปู่ทิมครับผมนี่ นะครับ นะครับ จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผมองค์นี้ นี่ นะครับหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผมสองร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จ อ่าหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม ครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายครับผมหมายเลขที่ยี่สิบอ่ายี่สิบห้าครับผมเป็น อ่าน่าจะเป็นเป็นกิ่งหลวงพ่อโสธรครับผมนี่ น่าจะ ในสองพันห้าร้อยนะพี่นะเนี่ย ไปสองพันห้าร้อย กิ่งหลวงพ่อโสธรครับผมนี่ครับ กิ่งยังดังอยู่เลยนะพี่นะหมายเลขยี่สิบห้าครับผมสองร้อยบาทครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ